ตาลง ไม่ไม่ค่อย
ผมเดี๋ยวพาไปชมสวนบักทุเรียนเลยครับ พ้อสวนบักทุเรียน อ่า นี่เลยครับ กะอันนี้ก็สวนทุเรียนคือกันเลยครับ หลายเลยครับนำข้างทาง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจักสวน หาสวนงามๆกัน แป๊บหนึ่งครับ
จะเป็น หน้าหน้า
มีหลายสวนอีหลีครับ อำเภอกันทรลักษ์ครับ ทุเรียนภูเขาไฟ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งจักสวนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมสวนนี้ จะถ่ายวิดีโอใดบ่ครับข้างในเนี่ย
ได้ได้ได้ตามสบายเลยค่ะ
ครับ
ตามสบายเลยค่ะ
มี
สวนนี้ให้บริการฟรีหมดทุกอย่างหกร้อยหก
อ๋อ มีหยังแหน่ล่ะแม่ข้างในนี่
จ้ะมีเยอะเลยตั้งเจ็ดไร่อะไปดูเลย
บ่ อ๋อครับผม
มีก้านยาวก็มี
ก้านยาว
เออ
พวกบักเงาะบักหยังก็มีเนาะแม่เนาะ
ก็ถ้า สามร้อยสี่สิบเนาะหรือให้สองเจ้าเลย
จ้า
สามก็เป็นเก้าร้อยเท่าไหร่เนี่ยเก้าร้อยเจ็ดสิบพันสามสิบ
เดี๋ยวหนูค่อยไปนั่นกันก็ได้เดี๋ยวหนูค่อยไปเคลียร์กันที่
ค่ะได้ได้
บวบเด้อครับมีแต่บักทุเรียนเบิดเลยครับในนี้ เออต้นบ่ใหญ่นี่ ต้นนิดเดียว
อืมที่เป็น
เบิ่งลูกมันเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
ค่ะแค่แค่นั้นให้
เจ็ด
ไม่ต้องพูดกัน
ต้นน้อยๆแต่มีเจ็ดหน่วยเลยครับ
อะไรนะคะพี่
ได้อีหลี นะครับ ทุเรียนสดๆจากต้น ทุเรียนภูเขาไฟ สวนนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า เดี๋ยวสิพาไปซื้อซิมข้างนอก บ่รู้ว่าโลละเท่าใด บ่ทันถามเพิ่นอยู่
อาหารทะเลกันไหนเอ้า
โลเท่าใดล่ะครับ
โลร้อยหกสิบค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปแวะตลาดโอเค
ลองเบิ่งหน่วยสุกๆให้จักหน่วยดูครับ
เอออ่ะเดี๋ยวเรียก
มันคุยกันไม่รู้เรื่องสวนเสียงเฮฮาเลย กินแล้วนะอันนี้
เอาแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
แม่ให้
อันนี้หนูกินแล้วนะ
สุกเลยครับ
สุกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มีสุกเลย
อันนี้หนูกินแล้วนะ
ครับผม
ทานได้เลยค่ะทานได้เลยเห็นไหมกรอบไหมอร่อยไหม นี่นะคะปาดเนื้อให้ดูแล้วถ้าพอใจก็เอาไม่พอใจก็ไม่เป็นไร
บีบบีบไปเลยบ่ครับ
ดีมากได้กดได้พอดีไหมคะเนี่ยนุ่มหน่อย
จักโลละแม่เนี่ย
สามโลกว่าสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
ครับเอาเลยก็ได้
อ่ะโอเคปอกเลยเนาะ
เออปอกเลยแม่
เอากล่องเอากล่องแม่แล้วก็เอากระดาษรอง เดี๋ยวเลือกให้นะคะใจเย็นๆแป๊บนึง
<laughs>
สี่ ได้ค่ะน้ำนู่นเลย สี่เก้าห้า
ไปเลย ลืม
อืมก็แม่ก็เวลาทำก็รู้ ค่ะได้ค่ะ ถึงไหมน่ะ
สี่เก้าห้า ใส่กิโลไปเลย
ใช้สองกล่องก็ได้อยู่บ่แม่ครับสองกล่องก็ได้ครับ
ค่ะได้ได้ได้สองกล่องได้อยู่แล้วเพราะมันเยอะเนื้อเยอะมากเลยเนี่ย
ครับ
ลูกนี้เนื้อเยอะมาก
สดๆจากสวน
สดจากสวนอร่อยมากเลย
อื้อหือครับ
โอเค
เปิดซุมื้ออยู่บ่แม่
ค่ะทุกวัน ถึงกลางเดือนกรกฎาแหละ
อ๋อ โอ้ก็โดนโดนเติบอยู่เนาะแม่
จนกว่า ทุเรียนจะหมด จนกว่าทุเรียนจะหมด
ปกติมีพ่อค้ามารับอยู่บ่ครับ
มีค่ะแต่ก็ เราไม่ได้ขายนั่นน่ะ ขายที่สวนมัน ให้ลูกค้าได้ทานอร่อยอร่อย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวนั่นน่ะ อันนั้นวาง
สวน
อ่ะลองทาน
ได้
ลองทานเลย
โอ้ย
อร่อยมาก
อืม หวานดี
แล้วมันก็ปัดลงไปเลย
เอากินมื้อแรงแม่นบ่ ร้อยหกสิบ อยู่อยู่ไสวะ
กันทะ
กันกันอะไรนี่กันทะลม
ไอ้จำตะลมจำ จำตะลม
กันตะลม
หมู่บ้านจำตะลม
เป็นโอ้เป็นบ้านนะ
เป็นหมู่บ้าน
<laughs>
อำเภอกันทรลักษ์
กันทะละล่มเพิ่นว่ากันทะละล่ม
ซำตาลมซำตาลม
กันตะลมซำตะลม
โอ้ซ้ำตะลม เออกันทะ
บอก
เออจัง
ทุเรียนที่อร่อยที่สุดเนี่ย
เออนั่นน่ะซื้ออันนั้นน่ะเออเอิ้นบ่ถือสรุปเอาจะเอาหน่วยหนึ่งสองแบบสองโล เออนั่นล่ะ
หมดยัง
อ้าวได้กล่องนึงมา
เอาสองโลใช่ไหม
มา
ผมชอบสุกมาก
นี่เลยตัวนี้เนี่ย
โอเค
จะได้ไม่เละอ่ะ
อืม
คลิปแล้วก็ใส่กล่อง
เอาอีกลูกหนึ่งค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกลูกหนึ่ง
ดูลูกลูกลูกน้อยๆได้ไหม
เอาลูกเล็กๆเลยนะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเดี๋ยวอีก
จ้าเอาของหนู
หนูเลือกมานะเดี๋ยวเลือกสวยๆให้ดีกว่า
แม่หนูเลือกไม่เป็น
ชอบชอบนิ่มหน่อยใช่ไหม
เออประมาณนั้นแหละ
นิ่มนิ่มหน่อยเดี๋ยวดู
พอได้ปาดมื้ออื่นนี่ไหมครับ
เออมีมีมีปาดดูเนื้อเลยถ้าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่ง ทีนี้ยังไม่ปาดเอาไว้ในนี้ ในที่ปาดแล้ว
ห้องเมื่อนี่ห้องเมื่อทางหน้าสวงบ่ คุณคะ
จะกลับไสค่ะ
แม่บ่ได้เลย กับผู้บนจ้ะ
กลับอุบล ตรงนี้ก็ออกเส้นสองสี่ตรงไปฮอดแยก
ออก
แยกที่เป็นสะพาน บ่ต้องขึ้นสะพานค่ะ อุบลใช่ไหม บ่
โลจั่งใดล่ะแม่นี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ สวนทุเรียนพูนสุขทั้งผม
แต่ผมไม่ให้เก็บ
บักทุเรียนโลจักบาทครับ
ทุเรียนโลละ ร้อยห้าสิบจ้าแบบซุปก็มีนะคะ
อืม สุกสุกแล้วบ่ครับนี่
ซุปกองฝุ่นจ้ะ
สุกกองกองใดก็
กองกองกองนั่นจ้ะ
กองข้างในนะ อื้อหือ สดๆจากสวนเลยนะ
ครับผม เอ่อ สรุปแล้ว ราคาหน้าสวนก็อยู่ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ประมาณนี้ครับ ก็แล้วแต่สวนคือกัน เอ่อ สุดท้ายก็จบส่ำนี้ก็แล้วกันครับ ครับ